กรณีคลิปที่นักแสดงโตโน่ภาคินว่ายน้ำทดสอบความฟิตที่อุโมงค์น้ำ ล่าสุด คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอุโมงค์น้ำที่เป็นกระแสในโซเชียลตอนนี้ หนึ่ง อุโมงค์น้ำมีการติดตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีการใช้งานด้านการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษา และนิสิตที่สนใจทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพทางด้านการกีฬา ก็มีการใช้อุโมงค์น้ำนี้มาโดยตลอด สอง ผู้ที่สนใจใช้อุโมงค์น้ำสามารถใช้ได้ โดยผ่านการทำเรื่องขอใช้อุโมงค์น้ำมาที่คณะ หากการขอให้เป็นไปตามระเบียบของคณะ สาม มีความตั้งใจจะคิดค่าใช้จ่ายตามระเบียบ แต่เมื่อใช้งานจริงเห็นว่าอุโมงค์น้ำยังไม่เรียบร้อยดี จึงพิจารณาให้เข้ามาใช้อุโมงค์น้ำโดยยกเว้นค่าใช้จ่ายเป็นกรณีพิเศษ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand